อย่าซื้อเสื้อผ้าแบบนี้ถ้าคุณไม่อยากเสียเงินฟรี สวัสดีค่ะ วันนี้มาไลฟ์แจกไอเดียดีๆ ในการเลือกซื้อเสื้อผ้านะ ลุควันนี้ก็เหมือนเดิมเนอะเป็นสไตล์ครูเคท fit check ให้ทุกคนดูก่อน เสื้อตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อสเวตเตอร์ลาย stripe เนื้อลายขวาง กับกางเกงยีนทรงมามสีน้ำเงินเข้ม สีขายดีที่สุด รุ่นที่ขายดีที่สุด ประกาศ เกงยีนทรงมามรุ่นนี้นะคะ รุ่น signature ของครูเคทสีน้ำเงินเข้ม จะเข้ามาเดือนหน้า แล้วจะมี2ความยาว มีความยาวสำหรับผู้หญิงที่สูงน้อยกว่า 155 ก็จะเป็นความยาว 36 นิ้ว สามารถสั่งจองได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือมีคนเข้ามาสั่งจองเยอะมากๆ พอถึงวันที่ถ้าครูเคทจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดขออภัยนะ 18 เดือนมิถุนายนก็จะจัดส่งทันทีเลย จัดส่งตามลำดับการสั่งจองนะ คือต้องบอกก่อนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยครูเคทบางทีก็ไม่ได้เปิด pre-order มากเท่าไหร่ เพราะว่าก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยได้รับสินค้าเลยกางเกงตัวนี้นะไม่ต่ำกว่า 2 ปี up ครูเคทกล้าพูดเลย แต่ต้องดูแลแบบถูกวิธีนะ ไม่ใช่ปั่นเครื่องกระจุยกระจายนะ <laughs> การที่ดูแลเสื้อผ้าเป็นเนี่ย <coughs> มันมีชัยไปกว่าครึ่งนะทุกคนครูเคทจะให้ทุกคนดูนะว่าวิธีการเลือกซื้อเสื้อผ้า อย่าเลือกซื้อเสื้อผ้าแบบนี้นะ แล้วก็มันจะทำให้คุณเนี่ย ใส่ได้แค่แป๊บเดียวครูเคทจะโชว์ให้ทุกคนดู <laughs> มันเป็นเสื้อยืดที่ครูเคทเคยชอบมาก่อน ราคาพอๆกับเสื้อยืดแบรนด์ครูเคทนะ แต่ครูเคทหยิบมาแล้วครูเคทตกใจมาก มันทั้งเก่า ทั้งย้วยคือแบบ what ทำไมมันเยินขนาดนี้ เดี๋ยวโชว์ให้ทุกคนดูเลยนะ ถอดแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่มันเคยเป็นเสื้อยืดที่ครูเคทชอบมากตัวหนึ่ง เป็นผ้าคอตตอนร้อย ทุกคนดูดิมันเก่าแล้วมันก็คอแบบคอเปื่อย แล้วก็ย้วยแบบ มันใส่แล้วบุคลิกไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวครูเคทจะทำให้ทุกคนดูนะ ถึงความแตกต่าง เดี๋ยวครูเคทจะเปลี่ยนตัวนี้ เห็นไหมเฮ้ย เสื้อยืดตัวเดียวมันเปลี่ยน เห็นไหม สีคำว่าสีเนี่ย สีขาวเนี่ย มันไม่ใช่ว่าขาวทุกขาวจะใส่แล้วหน้าดูดีนะทุกคน เห็นทุกคนเห็นถึงความแตกต่างปะขาวนี่มันใส่แล้วหน้าโซมาดูเก่ามาก หัวเก่ามากเห็นไหมทุกคนถึงความขาวเนี่ย หมองมาก มันสีที่มันถูกต้อง เห็นไหมว่ามันจะทำให้บุคลิกคุณดีขึ้นมาทันที เสื้อผ้าที่มันอยู่บนเรือนร่างเราเนี่ยมันเอฟเฟกต์กับบุคลิกภาพของเรา เอฟเฟกต์กับทรวดทรงของเราเอฟเฟกต์กับใบหน้าของเราคุณอัญวีบอกว่าสวยค่ะเก็บทุกสีขอบคุณมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณเลือกแล้วคุณบอกว่าแบบผ้าบางเอาผ้าบางๆไว้ก่อนเนี่ย ไม่ใช่นะคะคุณบรรยงบอกดีจริงค่ะใส่ทุกอย่างแล้วของครูเคสขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณบรรยงใช่คุณบรรยงเป็น แฟนตัวยงของครูเคสเลยแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าครูเคสทุกรุ่น <laughs> เดี๋ยวจะมีข่าวดีนะคะทุกคนอ่ะข่าวดีที่หนึ่งก่อนขอแทรกก่อนข่าวดีที่กำลังจะมาในอนาคตนะ คนที่เป็นลูกค้าเก่าครูเคส ที่ช้อปปิ้ง ไม่ว่าปีไหนก็แล้วแต่เฉพาะเสื้อผ้านะคะเอาสลิปมาแล้วสะสมยอดสะสมยอดจนเป็นคุณจะไปได้เป็น VIP คุณจะได้ birthday gift แล้วก็ได้ลดราคาไปอีกตอนทุกครั้งที่ซื้อประมาณนี้นะนี่เป็นแบบเป็นไอเดียให้ฟังเฉยๆแต่จริงๆจะมีรายละเอียดอะไรบางอย่างเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีคือ อยากจะมอบคืนกลับสู่ FC ลูกค้าครูเคสที่ มีความ loyalty กับแบรนด์ครูเคสจริงๆต้องขอบคุณจริงๆส่วนคนที่ซื้อแค่ชิ้นเดียวไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวครูเคสจะมีข่าวดีให้ ติดตามก่อนกลับมาที่เสื้อยืดแม้กระทั่งเสื้อยืดสีดำก็มีผลกับหน้าคุณเหมือนกันคุณอย่าเอา mindset ที่ว่าถูกไว้ก่อนคุณเอามาซักนะไม่กี่ครั้งมันเป็นขุยคุณจะต้องไปซื้ออีกไปซื้ออุ้ยไม่เอาแพง ของครูเคสแพงนี่ทุกคนซักไม่ต่ำกว่า20รอบ ซักไม่ต่ำกว่า20รอบสีมันเขาเรียกอะไรนะสีไม่หมองเอาสีอื่นให้ดูเอาสีอื่นให้ดูเอาสีอะไรดีเอาสีดำ สีดำเป็นสีที่เฟดง่าย <coughs> อันนี้ใส่หลายครั้งมาก เห็นไหมว่ามันยังไม่ซีดผ้าคอตตอนร้อยเนี่ยเวลามันทำเป็นสีแค่มีลูกค้าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาแล้วเขาถามคำถามดีมากครูเคสคะผ้าแบบเดียวกันแต่ทำไมคนละสีแล้วผิวสัมผัสมันไม่เหมือนกันหูเป็น good question มากๆนะครูเคสจะให้ดูให้เห็นภาพชัดเจนถ้าใครเคยซื้อเสื้อเชิ้ตครูเคสไปสีขาวอันนี้คือผ้า Oxford Premium นะคะถ้าคุณจับผ้าสีขาวจะได้อีก feel หนึ่ง แต่ผ้าตัวเดียวกันคุณมาจับสีน้ำตาลคุณจะได้อีก feel หนึ่งเหตุผลเพราะว่า indigo คือการย้อมสีผ้าลงไปบนเนื้อผ้าที่เราทอมเรียบร้อยแล้วสีขาวเราไม่ได้ใส่ indigo สีนี้ใส่ indigo เพราะฉะนั้นสีเข้มจะมี texture ที่มันหนาขึ้นการย้อมเนี่ยมันทำให้ผิวสัมผัสเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเท่านั้นเองต่อไปนะคุณต้องฉลาดเลือกอ่ะคุณอาจจะไม่ค่อยเข้าใจครูเคสนะเดี๋ยวครูเคสเอาให้ดูนี่เสื้อเชิ้ตของ Ralph Lauren Polo ตัวละ 4-5 พันนะทุกคนถามว่าเนื้อผ้าเขาดีไหมแน่นไหมแน่น แต่ใส่ขึ้นมาแล้วครูเคทรู้สึกว่ามันหนักตัว โดยเฉพาะใส่ที่อากาศร้อนๆไหนใครมีเสื้อเชิ้ต Ralph Lauren มั่ง คือคุณภาพเขาดีอยู่แล้วเขาเป็นที่ ยอมรับกันใน worldwide ของโลก แต่ ตัวนี้ก็เป็นผ้าออกฟอร์ดเหมือนกัน แต่เป็นผ้าออกฟอร์ดที่มันไม่หนักตัว เนี่ย นี่ตัวละ4-5 พันวิสีมันเหลืองขนาดนี้ล่ะ นี่สีขาว เฮ้ยครูเคทเพิ่งมาเห็น แล้วครูเคทดูเสื้อเชิ้ตครูเคทตัวละ1,990นี่ อันนี้ของ Ralph Lauren อันนี้ของครูเคท เรื่องสีผ้านี่สำคัญมากๆเลยนะทุกคน ทุกคนจะต้องแบบให้ความสำคัญเห็นไหมใส่แล้วหน้าหมองเชีย อันนี้ ใส่แล้วหน้า bright นี่ก็ใส่หลายรอบแล้วเหมือนกัน ซักมือเหมือนกัน Ralph Lauren เนี่ยมันมีมานานมากแล้วเนาะ นี่ทรงเสื้อผ้าทรงมันเป็นเขาเรียกทรงคลาสสิกเนาะทรงคลาสสิก ถามว่ามันสวยไหมมันสวย มันสวยอ่ะคุณบรรยงมี แต่สมัยเนี้ยมัน silhouette มันเปลี่ยนแปลงไป ทรงที่คุณเลือกใส่อ่ะมันจะส่งผลกับบุคลิกคุณมันเขาเรียกว่าครูเคทคิดว่ามันเป็นความชิคความทันสมัยครูเคทคิดมาให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วว่า ปกเสื้อต้องเป็นแบบนี้นะ ความยาวแขนต้องเป็นแบบนี้ประมาณนี้ปอกแขนประมาณนี้ ถึงมันจะเป็น oversize แต่มันห้ามกว้างมากนะไม่มิฉะนั้นมันจะดูใหญ่ดูลุ่มล่ามไป ใส่ยังไงให้มันดูคลาสสิกแล้วก็ดู sophisticated แล้วก็ดู smart แล้วก็ดูทันสมัยในเวลาเดียวกัน ทุกอย่างมันมี detail หมด ปลายเสื้อเอยอะไรเอยแม้กระทั่งเสื้อยืด นี่สีใหม่นะคะ สี taupe รู้สึกจะหมดหลายไซส์แล้ว คอเสื้อที่มันพอดีไม่กว้าง ไม่แคบมากเกินไป แล้ววิธีการเย็บยังไงที่ทำให้มันไม่นานไปนานๆ แล้วมันไม่ย้วย แขนเสื้อที่ มันยาวพอดีมีลูกค้าหลายคนนะที่ไม่เคยใส่เสื้อยืด เพราะว่าอะไร เพราะว่า แขนใหญ่แล้วพอใส่แล้วมันกินแขนมันอย่างเงี้ย มันสั้นอ่ะ มันสั้นเกินไปแล้วเขาไม่กล้าใส่ แต่เสื้อยืดแบรนด์ครูเคทอ่ะแขนยาวกำลังดี ไม่ยาวมากเกินไป พอมันไม่ยาวมากเกินไปเนี่ย เวลาใส่เนี่ย เห็นไหม silhouette ไม่เล็กมากเกินไป ไม่รัดรูปมากเกินไป ไม่ใหญ่เกินไป ดูเนื้อผ้า เนื้อผ้าคือแบบ ครูเคทบอกเลยว่ามันคุ้มมากกับราคา ตัวละ 1,190 สนใจเสื้อยืดได้ค่ะอยากให้ทักไปได้นะคะ ใครสนใจจะสั่งสินค้าทักไปได้ที่ Line @krukate หรือทัก inbox Facebook ก็ได้นะคะนะมันคุ้มมากๆ แล้วคุณใส่สบายมากใส่แล้วมันก็ไม่เก่าไม่โทรมไม่อะไรเลยอะพี่บอยเก็บ นี่คือวิธีการเลือกซื้อเสื้อผ้านะอะครูเคทบอกก่อนนะว่า คุณอาจจะไม่ต้องมาซื้อของแบรนด์ครูเคทก็ได้ คุณสามารถไปซื้อของแบรนด์อื่นก็ได้ แต่คุณต้องเลือกให้เป็นเท่านั้นเอง แต่ความพิเศษของแบรนด์ครูเคทคืออะไรครูเคทคิดมาให้ทุกคนแล้วว่า ต้องเอาแบบเนี้ยครูเคทขึ้น pattern อะประมาณแบบ 4-5 รอบอะกางเกงขาม้าทำยากมากครูเคทขึ้น pattern แล้วก็เปลี่ยนผ้าตอนแรกขึ้น pattern แบบผ้าไม่ยืดผ้าแบบเนี้ย แล้วมันหลวมไปคือมันต้องมีการปรับพอสะโพกมันไม่ได้มันดูหลวมเดี๋ยวขึ้น pattern อีกรอบหนึ่งแต่ว่าเปลี่ยนเป็นเนื้อผ้าผ้ายืดปรากฏว่า เอามาเทียบกันพอลอง มันไม่ work โอเคก็ต้องกลับไปที่ตัวเดิมแต่ปรับ pattern ให้มันเล็กลงก็เลยได้ออกมาโอ้โห เดี๋ยวก่อนทรงผมสั่งซื้อได้ที่ไหนคะ CF ไหมล่ะคะทรงผม Ladyกิ๊กสวัสดีจะมีดี น่ารักมากๆครูเคสเห็นมีดีจัดบ้านมีดีรับจัดบ้านเหรอคือแบบเป็น service เหรอ อ๋อไม่เคยมีดีรับจัดบ้านใครสนใจที่จะจ้างมีดีนักจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าเนี่ยทักไปได้นะคะ Lady Geek เนี่ยค่ะอันนี้เขาใช้ Facebook ส่วนตัวแต่จริงๆเขามีเพจชื่อครูมีดี ทักไปได้ โอเคสนใจ โอเค เดี๋ยวครูเคสจะเปิดตัวกางเกงยีนทรงขากระบอกคือมันจะมีกางเกงยีนทรงหนึ่ง กางเกงยีนทรงขากระบอกกลางอยากรู้ทรงผมทักแอดมินได้เลยนะคะแอดมินส่งให้ ทรงขากระบอกกลางที่ครูเคสจะเปิดตัวจะจัดส่งสิ้นเดือนนี้วันที่30อันนี้คือข่าวดีของเรานะทุกคน มันคือขาตรงอะนะคะแต่ว่ามันจะไม่เล็กมากเกินไปคือสำหรับคนตัวเล็กอะสูงร้อยก็ต่ำกว่า155เนี่ย สามารถใส่ได้นะคะมีความยาว2ความยาว36กับ38ให้ดูข้างๆสวยมากใครที่เคยเป็นลูกค้าเก่านะคะสามารถได้รับคูปอง250 บาทส่วนลูกค้าที่เป็น VIP เดี๋ยวครูเคสแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะมากางเกงยีนใครสนใจอ่ะราคาเต็ม 2,490 แต่ว่าได้รับคูปองลด250เหลือเท่าไหร่พี่บอย 2,490 ลด250เหลือ 2,240 บาทอันนี้เป็น pre order นะคะพอหมดไลฟ์เนี่ยก็จะเป็นราคาเต็มเลยเฉพาะในไลฟ์นะคะ ตัวนี้ restock ใหม่แล้วรอบที่6แล้วมั้งเนี่ย restock อ่ะก็จะมี2ความยาวบริการตัดขาแล้วเก็บปลายขาก็ยังมีอยู่นะเพียงแต่ว่าครูเคสอยากจะลดขั้นตอนการ ซื้อเสื้อผ้าของทุกคนให้มันดู มีความสบายมากขึ้นแต่รุ่นเก่าๆก็สามารถตัดขาได้นะทรงไม่เสียนะคะครูเคสไม่เคยมองข้ามปัญหาทุกคนนะทุกคนครูเคสแบบเป็นนักแก้ปัญหาครูเคสไม่ใช่เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ ครูเคสต้องเลือกกางเกงยีนที่มันผ้าไม่ยืดเพราะว่าอะไรครูเคสทดลองมาเยอะทุกคนต้องเชื่อใจครูเคสอย่างนึงนะว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดครูเคสอยากให้ทุกคนน่ะ เห็นตัวเอง ในภาพแล้วรู้สึกภูมิใจรู้สึกดีรู้สึกสวยด้วยสบายด้วยรู้สึกตัวเองใส่แล้วบุคลิกดีไม่ใช่แค่เอาโจทย์ความสบายถ้าเกิดสมมติคุณเอาโจทย์ความสบายครูเคสแนะนำแบรนด์อื่นให้ ครูเคทเทียบมาหมดแล้วใส่แล้วถ่ายรูปแล้วดูอ่ะมันไม่ได้จริงๆทุกคนครูเคททำใจไม่ได้ครูเคทจะบอกให้นะว่า ถ้าครูเคทจะทำอ่ะมันง่ายมากที่จะแบบเอาผ้าบางๆมาโอ้โหมันมีล้นตลาดอ่ะทุกคนแต่ทำไมครูเคทเลือกอย่างนี้เพราะว่า silhouette มันสำคัญมากอันดับหนึ่งสำหรับครูเคทเลยแล้วครูเคทอยากจะ ครูเคทยกตัวอย่างเนี่ยอย่างครูเคทใส่เสื้อยืดกางเกงยีนตัวเนี้ย พอครูเคทใส่ blazer ทับ เห็นไหมคุณไม่ต้องคิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณไม่ต้องคิดเลยว่าถ้าฉันจะใส่ไปทำงานฉันจะใส่เสื้อตัวไหนดีกางเกงตัวไหนดีสมมติว่าในกรณีที่คุณสามารถใส่กางเกงยีนได้คุณสามารถเอาเสื้อผ้าครูเคท ที่ คุณใส่ไปเที่ยวนำมาใส่ไปทำงานได้ด้วยเขาเรียกว่า versatile ก็คือมันเป็นความอเนกประสงค์พี่บอยคะช่วยแขวนหน่อย เวลาที่คุณจะซื้อเสื้อผ้าเนี่ยในเพจของครูเคทเนี่ยคนที่ติดตามครูเคทหรือลูกค้าครูเคททุกคนเนี่ยเขาจะเป็นผู้หญิงที่อยากสวยแต่ขี้เกียจอันนี้รวมถึงครูเคทด้วยนะ คือแบบครูเคทชอบอะไรที่มันเรียบง่ายเพราะฉะนั้น การตอบโจทย์ความเรียบง่ายของครูเคทเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแปลว่าไม่ทำอะไรเลยแต่มันเป็นการกลั่นกรองผ่านกระบวนการเยอะแยะมากมายทุกคนรู้ไหมกว่าจะไปออกมาได้เป็นเสื้อผ้าชิ้นหนึ่งให้ทุกคนใส่เนี่ย โอ้ยเห็นไหมว่าแบรนด์ครูเคทไม่ได้มีเสื้อผ้าเยอะนะเดือนหนึ่งออกแบบนึงไม่เกิน2แบบเพราะว่าก่อนจะทำได้แต่ละรุ่นเนี่ย มันใช้เวลานาน มันผ่านกระบวนการคิดนานมาก อ่ะเดี๋ยวครูเคทให้ดู เสื้อแขนกุด สวยอ่ะสีเหลืองกับอันนี้สวยดีเหมือนกันเนาะ เสื้อเชิ้ตแขนกุดทุกคนเห็นแบบเนี้ยมันก็แค่เสื้อเชิ้ตแขนกุดธรรมดา แต่จริงๆแล้วนี่นะโอ้โหกว่าจะเสร็จ เพราะว่าอะไรตัวแรกทำออกมาแขนเว้าเกินไปยาวมาถึงนี่จ้ะ ตัวที่สองทำออกมาแขนขึ้นแต่ไหล่ไม่ได้ปรับไหล่อีกไหล่มันต้องขึ้นมาตรงนี้นะ ตัวที่สามประมาณสี่ตัวนี้น่าจะเป็นตัว pattern ตัวที่สี่กว่าจะได้ ไอ้ตรงความยากของเสื้อแขนกุดคือตรงวงแขนวงแขนนี่มันต้องพอดี มันจะไม่กว้างมากเกินไปแล้วมันจะไม่เล็กมากเกินไป นี่สีขาว มันเป็นเสื้อธรรมดาที่มันไม่ธรรมดาแล้วก็ผ้าเหมือนผ้าเสื้อเชิ้ตผ้าออกซฟอร์ดอยากให้ทุกคนเลือกเสื้อผ้าให้เป็นเนาะเวลาที่คุณไปซื้อเสื้อผ้าเนี่ยคุณอย่าใช้เรื่องราคาว่าต้องถูกต้องลดราคาเท่านั้นสินค้าที่ครูเคทนำมาขายเนี่ยทุกคนทำไมครูเคทถึงไม่ค่อยทำโปรเพราะว่ามันคุ้มค่ามากๆแล้วมันคุ้มค่ากับการที่ครูเคทมั่นใจคือครูเคทมั่นใจว่าทุกคนมาซื้อแล้วต้องรู้สึกภูมิใจในตัวเองอะทุกคนเมื่อกี้มีคนถามมาว่ากางเกงผ้าคลาสสิกสีเข้มของแบรนด์ครูเคทเนี่ยใส่กับอะไรดีขอครูเคทเปลี่ยนแป๊บหนึ่งขอไปเปลี่ยนในห้อง ใส่ให้ดูอันนี้กางเกงกี่หู สวยว่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่นานแล้วสวยจังอันนี้คือกางเกงผ้าแบรนด์ครูเคทนะกางเกงผ้าคลาสสิกขายดีมากพี่บอยไปเอา blazer ครูเคทข้างล่างให้หน่อยค่ะไซส์ M ที่แขวนอยู่ คำถามคือทำไมครูเคทถึงทำกางเกงผ้าคลาสสิกจริงๆแล้วในตลาดเนี่ยกางเกงที่ใส่ทำงานเนี่ยมันมีเยอะมากเลยนะมันจะเป็นผ้าแบบ ย้วยๆนิ่มๆแล้วครูเคทสังเกตอะพวกสาวออฟฟิศอะเวลาใส่กางเกงไปทำงานอะ ใส่แล้วบุคลิกมันไม่ดีแต่ว่าอันนี้เป็นกางเกงผ้าคลาสสิกนะคะที่ครูเคทจินตนาการถึงกางเกงผู้ชาย กางเกงพวกแบบคนผู้ชายอิตาลีเขาชอบใส่กันมันกางเกงใส่เที่ยวใส่ทำงาน ใส่โลเฟอร์บางทีเขาใส่โลเฟอร์ ครูเคทว่ามันดูเท่ดีครูเคทก็เลยรู้สึกว่าครูเคทอยากใส่ โอเคแบรนด์ครูเคทมีกี่สีคะเสื้อยืดที่ใส่สีขาวสีดำแดงเบอร์กันดีสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลลาเต้สี taupe สีเขียวสีน้ำเงินเข้มมี8สีอันนี้สีเขียวสีเขียว olive เนี่ยคำถามคือกางเกงผ้าสีน้ำตาลเข้มใส่กับอะไรสีเขียวก็ได้สีเขียวแล้วก็เอา blazer สีน้ำตาลอ่อนทับใส่ไปทำงานก็ได้ครูเคทชอบมากๆเลยโทนสีแบบนี้มันแบบ มันดีมากเนี่ยทุกคนเห็นไหมเฮ้ยน่ารักอะสีเนี้ย I love มันก็จะมีแขนยาวด้วยนะคะแขนยาวสีน้ำตาล อีกเฉดหนึ่ง เนี่ย แขนยาวสีขาวจะเป็น mini oversize นะคะแล้วก็แขนยาวสี taupe แล้วก็แขนยาวสีเทา ลุคนี้ดีจัง ครูเคทชอบสีนี้อะทุกคนเดี๋ยวครูเคทลองสีน้ำเงินเข้มกับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยสวย ดู classy มากเลย อันนี้เป็นเสื้อ blazer สีน้ำตาลอ่อนนะคะเป็นผ้าเดียวกันนะคะเป็น premium suiting fabric นะคะ เห็นไหมดูแพงอะ สีมัน ดูหนักแน่นเฮ้ยสวยอะ เห็นไหมสวยอะ สีกางเกงรุ่นนี้มี3สีนะคะสีน้ำตาลอ่อนก็คือเป็นสีเดียวกับเสื้อ blazer เห็นไหมทุกคนดูลายดู มันแบบเป็นความธรรมดาที่ไม่ธรรมดา มีสีน้ำตาลอ่อนสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็มีสีดำอันนี้ทุกคนดูเห็นไหม เนี่ย เห็นความแบบ ความอเนกประสงค์ที่ครูเคทคิดมาให้ทุกคนเฮ้ยพี่บอย ลูกนี้มันดีอ่ะ มันน่ารักมากๆสมมติร้อนก็เอาออก เห็นไหมว่า มันสามารถเล่นสนุกได้มันไม่จำเป็นจะต้องแบบ ใส่ไปทำงานอย่างเดียวคุณสามารถใส่แต่งตัวสวยได้อยู่นะแล้วคุณเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าแบบเนี้ย แล้วมันก็ยังดูดีอยู่ <coughs> สไตล์แบบ หนุ่มอิตาเลียนน่ะเขาจะใส่กันอย่างเงี้ย พวกฝรั่งอ่ะ พวก Parisian style พวกแถวยุโรปเขาจะใส่เขาจะแนวนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวครูเคททำให้ดูนะ เขาใส่ blazer แต่มันไม่ใช่รองเท้าแตะทุกแบบที่มันจะใส่ขึ้นมาแล้วมันได้ลุคนี้นะทุกคนมันต้องแบบเป็นเฉพาะบางแบบอ่ะ หรือเป็นอีกแบบหนึ่งก็เป็นรองเท้า หนังเหมือนกันรองเท้าแตะหูหนีบ หูหนีบอันนี้ก็ดีแต่ว่าคู่นี้ครูเคทจะไม่ใส่หน้าฝนเพราะว่ามันลื่น แต่ครูเคทจะ prefer คู่นี้มากกว่า เพราะไอ้คู่หูหนีบเนี่ย มันลื่น prefer รูดคู่นี้มากกว่า เนี่ย ถ้าใครมี Birkenstock ก็ใส่ได้นะคะ ถ้าเกิดทุกคนชอบก็ใส่ได้ ถ้าคุณมีไอเดียพวกนี้นะ เห็นไหมมันจะแบบทำให้คุณแต่งตัวสนุกสนานมาก คุณจะใส่เป็นเสื้อสีเทาก็ได้ นี่ก็ได้ความเก๋ๆ อ่ะ ใส่กับแขนยาวเห็นไหมว่า อ่ะคำถามที่ครูเคเคยเจอ เสื้อยืดแขนสั้นกับแขนยาว ทรงเดียวกันไหม ไม่ใช่ค่ะ คนละ pattern เลยนะคะ แขนยาวจะเป็น mini oversize แต่ไม่ใหญ่มากใส่แล้วมันเหมือนสเวตเตอร์เบาๆเนี่ยมาเก๋ๆเสื้อยืดแขนสั้นจะเป็นอีก pattern หนึ่งเลยคอก็ไม่เหมือนกัน ไหล่ก็ไม่เหมือนกันไอตัวแขนยาวจะไหล่ลงมา แขนสั้นจะไหล่ เกือบจะพอดีนะคะทุกคนดูใส่เสื้อแขนยาวกับกางเกงคลาสสิกครูเคท สีน้ำตาลเข้ม ครูเคทจะชอบทำแบบนี้ด้วยนะ ชอบเล่นอย่างนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยมันแบบ สวยอะ สวยแบบสวยตะโกนอะสวยแบบใส่แล้วก็มีความสุขเองทำเอง ใส่เอง ขายเอง นักเลงพอ เนี่ยใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็แบบพับให้มันเห็น layer อุ้ย บ้าบอ สวย ทุกคนเห็นไหม เก๋ เก๋ไม่ไหว เสื้อสวยขอบคุณค่ะคุณวรรณา เนี่ยเสื้อผ้า basic อ่ะ มันดีแบบเนี้ย แล้วถ้าเกิดคุณเลือกซื้อเป็นนะ มันมีชัยไปกว่าครึ่งเลย มันแบบเอามา mix and match ได้สนุกสนานมากมาย แล้วมันจะแบบประหยัดเงินในกระเป๋าคุณ ปกติคุณช้อปปิ้งเดือนหนึ่งเท่าไหร่ สมมติ 3,000โอ้โห ฉันซื้อได้ตั้ง 10 ชิ้น กับคุณซื้อ 3,000 งบ 3,000 คุณซื้อได้แค่ 2 ชิ้น แต่ 2 ชิ้นนั้นน่ะ สามารถใส่ได้ระยะยาว เข้าใจไหม มัน game change มาก ๆ เลย แล้วก็คุณจะมีความสุขในการแต่งตัวมากขึ้นนี่ เพราะครูเคทคิดมาให้ทุกคนหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผ้า รูปทรง การใช้งานต้องคุ้มค่า สามารถใส่ไปทำงานได้ด้วย ใส่ไปเที่ยวได้ด้วย อยากจะเห็นตู้เสื้อผ้าตัวเอง แล้วก็นำมา mix and match แบบหลากหลายได้ ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่คุณไปด้วย เออ ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่คุณไปว่าคุณไป ซูเปอร์มาร์เก็ต คุณจะไป shopping mall ห้างสรรพสินค้าในห้าง คุณจะไม่ได้อยู่ outdoor ไม่ได้เดินข้างนอกอะใส่อย่างนี้ได้ เพราะครูเคทเป็นคนที่เตรียมตัวอย่างดีเลยนะ เก๋ไหม เป็นกางเกงที่แบบใส่ไป chill ก็ได้ เสื้อผ้าแบรนด์ครูเคทอะมัน มันดูด้วยภายนอกมันดูธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดาเว้ยทุกคน ใส่ได้หลากหลายแล้วก็ mix and match แล้วอยู่นานด้วยนี่ใส่ เสื้อ blazer ก็ได้แล้วใส่รองเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นรองเท้าส้นสูงให้ทุกคนดู เป็นกึ่งทางการหน่อยเขาเรียกว่า smart casual look ใส่กับส้นสูง เห็นไหม กับ blazer โอ้ยสวย <laughs> โอเคชอบคู่สีเนี้ยเทากับน้ำตาลอ่อนอะค่ะวันนี้ใครจะช็อปอะไรก็ช็อปนะคะเสื้อยืดครูเคก็หมดไปหลากหลายมากๆแล้วแล้วก็เหลือจากสินค้าไม่เยอะแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์ครูเคนะคะคิดถึงแล้วรักทุกคนเสมอนะคะขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่สนับสนุนแบรนด์ครูเคทำให้ครูเคมีกำลังใจ ในการ create สิ่งดีๆให้กับทุกคนครูเคตัดสินใจคนเดียวนะในแบรนด์ครูเคไม่ได้ มีคนนู้นคนนี้มาช่วยทุกอย่างคือต้องอนุมัติด้วยครูเคคนเดียวเท่านั้นแก้แล้วแก้อีกปรับแล้วปรับอีกจนกว่าจะพอใจจนกว่าจะได้ ขึ้นอยู่กับคนนี้ค่ะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปหรือมีอะไรที่มันต้องแก้ไขปรับปรุงเนี่ยบอกครูเคทได้แล้วก็คือเราก็ grow together ก็คือเหมือนกับเติบโตไปด้วยกันเพราะครูเคทก็ไม่ได้เป็น คนทำแบรนด์ที่แบบโหทำมา 20-30 ปีเพิ่งทำมาแค่2ปียังต้องอาศัยชั่วโมงบินยังต้องอาศัย feedback จากทุกคนนะคะ อะไรที่ครูเคทปรับได้ให้ทุกคนครูเคทก็จะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ปรับทันทีแล้วก็ ไม่เคยเพิกเฉยกับสิ่งที่ทุกคนพูดนะคะทุกคนครูเคทลืมบอกวันที่ 15 หรือ 18 เนี้ย เดี๋ยวจะมีเสื้อเชิ้ตสีใหม่2สี สีแดงกับสีเขียวอ่อนสีแดงเบอร์กันดีกับเขียวพิตาชิโอ ออกนะคะเอามาหน่อยเนี่ยจะพร้อมส่งแล้วนะคะอุ้ยสวย คือสีอะบางทีในกล้องมันเหมือนจะ ซีดๆเนาะแต่ตัวจริงมันจะ สีเขียวพิตาชิโอ ป้าโม เฮ้ยสีนี้มันแบบ มันดีอ่ะจะใส่กับสีขาวข้างในก็ได้นะ จะบอกคนสั่งจองเยอะมากนะคะจะหมดแล้วนะคะเหลือแบบไซส์หนึ่งไม่ถึง10ตัว <laughs> แล้วก็จะมีสีแดงเบอร์กันดี อันนี้ตัวละ 1,990 นะคะ เสื้อยืดแขนสั้นตัวละ 1,190 แขนยาวตัวละ 1,390 เสื้อเชิ้ตแขนยาวตัวละ 1,990 เสื้อเชิ้ตแขนกุดถูกกว่าตัวนี้แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้ 1,700 มั้ง ราคาเสื้ออะไรพวกนี้ไม่มีลดนะคะแต่จะมีลดวันอังคาร 1 ทุ่มตรงนะคะเดี๋ยวรอเจอกันในไลฟ์สดจะเป็นเปิดตัวกางเกงยีนทรงขากระบอกกลางนะคะ สวยมาก โอ้ยบาโบ เนี่ยวันนั้นมีลูกค้ามาเขามาลองนะ มีลูกค้าคนหนึ่งว่าครูเคทขอบคุณมากๆเลยมันมีอยู่เคสหนึ่งทุกคนเขาเคยมาซื้อกางเกงยีนครูเคทเมื่อปีที่แล้ว แล้วเขาใส่ไซส์ 2XL แล้วปรากฏว่าเขาก็ติดตามครูเคทแล้วเขาก็แบบ ได้รับแรงบันดาลใจจากครูเคทในการออกกำลังกายแล้วเขาก็ไปออกกำลังกายเยอะมากเลยนะจนเขากลับมาอีกทีหนึ่งอ่ะเขาใส่กางเกงไซส์ L แล้วทุกคนเขาก็มาขอบคุณครูเคทมากอดครูเคทว่าขอบคุณมากๆเลยที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขาลดความอ้วน ให้เขาลดน้ำหนักปรากฏว่า มาแบบสดใส energy ดีมากๆแล้วก็รู้สึกแบบ มันเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตของครูเคทนะมันไม่ใช่แค่เสื้อผ้าอย่างเดียวแต่มันคือการใช้ชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ทุกคนเห็นว่าครูเคทออกกำลังกายครูเคทใช้เวลายังไงทำกิจกรรมยังไงแล้วทุกคนก็รู้สึกว่าแบบ มีกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาทำสิ่งต่างๆก็เนี่ย เสื้อผ้ามันก็เลยใส่แล้วมันก็รู้สึกมีความมั่นใจ ก็อยากจะให้ทุกคนน่ะรักตัวเองเนาะดูแลตัวเองให้เป็นด้วยเนาะมีคนถามว่าถ้าเกิดเป็นเสื้อยืดข้างในสีเดียวกับเสื้อเชิ้ตอ่ะ มันจะเป็นยังไงอ่ะใส่ให้ดูได้ เห็นไหมมันก็เป็นการเล่น layer แบบ monochrome สวยอ่ะ ก็โอเคเดี๋ยวไปแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขในวันอาทิตย์นะคะเดินทางปลอดภัยฝนตกอย่าลืมกางร่มนะช่วงนี้ฝนมีเชื้อโรคเยอะมากแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะปลอดภัยจากโรคติดต่อโรคเชื้อไวรัสทุกอย่าง ขอให้ทุกคนนั้น ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็อยากทำอะไรลุกขึ้นมาทำดูแลตัวเองนะแล้วแต่งหน้ามันไม่ใช่เรื่องยากทำผมใครผมแห้งนะคะเปลี่ยนยาสระผมดูเนาะดูแลให้เป็นเนาะแล้วก็มันไม่มีอะไรซับซ้อนครูเคทไม่เคยทำทรีทเมนต์ไม่เคยทำสปาผม ทุกอย่างออกมาจากภายในออกกำลังกายและใช้ชีวิตมีความสุขนอนให้เต็มอิ่มกินอาหารที่ดีแล้วบอกเรื่องอาหารก่อนนะสูตรอาหารที่ดีกับคนต่อคนอื่นมันไม่ได้แปลว่าจะส่งผลดีกับคุณเข้าใจไหมคุณต้องเป็นผู้หญิงที่ discover ไปเรื่อยๆคือลองทำโอเคคนนี้เขาบอกอันนี้สูตรนี้ดีลองทำทำแล้วมันไม่ดีอย่าไปทำเปลี่ยนใหม่เรียนรู้และสังเกตร่างกายตัวเองให้เป็นอย่าไป settle down กับอะไรง่ายๆแล้วก็ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดเวลาไม่ว่าอายุเท่าไหร่คุณสามารถสวยมี energy ที่ดีมีพลังงานที่ดีแล้วเป็น แรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ด้วยขอให้มีความสุขค่ะ Happy Sunday ค่ะบ๊ายบาย